สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ master class นะครับ วันนี้แขกรับเชิญของผมนะครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณหมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์และคุณโอทองไทยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณหมอสวยขนาดนี้
แยกกลุ่ม ไม่ใช่
ไม่ได้ครับคุณหมอ บอกก่อนว่าที่นี่คือที่ไหนครับที่เรามาถ่าย
ที่นี่คือตึกที่เป็น Luxury Complex ที่ใหญ่ที่สุดก็คือตึก Momoko luxury complex หรือว่า
ครับ
MLC นะคะ
ของเยอะมาก เห็นแล้วแบบ อยากจะอยู่ที่นี่อยากจะเป็นเจ้าของที่นี่
ทุกคนก็รู้เห็นหน้าหมอเนี่ย ก็จะคิดถึงหมอกระเป๋า
หมอกระเป๋า
แต่ขอโทษด้วยเป็นกระเป๋า Hermes อะไรอย่างงี้
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยคือหมอพยายามจะแบบให้ความรู้กับคนไทยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เราได้ยินกันมาบ่อยมาก บอกว่ากระเป๋าใบละล้าน มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องโง่ด้วย
ไม่โง่นะครับ
เคยเห็นผู้หญิงที่แบบเหมือนไม่ได้แต่งอะไรแต่สวยไหมคนที่ taste ดีที่สุด คือคนที่ใส่เสื้อประตูน้ำได้แพงที่สุด ผู้หญิงควรจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ารสนิยม
ครับ
เงินซื้อฮิมาลายันได้ค่ะ ถ้าคุณอยากได้
แต่
เงินซื้อ taste ไม่ได้
เทสไม่ได้
หมออยากเห็นผู้หญิงไทย สวยหรูดูแพง The Face กับ The Head and the Brain
ผมให้คุณโอแนะนำดีกว่าว่าการ mix and match เนี่ยทำไงให้ดูแพงดูสวยแล้วก็ออกมาจากภายใน
ก็ต้องขึ้นอยู่ดูก่อนแล้วกันค่ะจากสถานการณ์ว่าเราจะต้องทำอะไรในวันนั้นแล้วเราต้องไปเจอใครนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าการที่เราแต่งตัวแบบว่าออกสำหรับงานกลางคืนแต่ว่าดันไปเจอ
ครับ ครับ
meeting คนตอนกลางวันมันก็ไม่เหมาะสม
อือฮึ
หรือว่าบางทีที่เราต้องไปพบผู้ใหญ่มากๆเงี้ยค่ะเราก็ต้องทำตัวให้ดู humble
ครับ
ถ้าถึงเราจะมีของที่แบบว่าแพงดีที่สุดแต่บางทีเราก็ควรจะเลือกอะไรที่มันลดทอนลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าเราคิดจะเลือกจะใส่อะไรอ่ะก็ต้องมี the head ด้วยก็คือต้องมีนิดนึงแหละ <laughs> ในการเลือก
คุณหมอครับสำหรับ master class นี้โจทย์ชื่อว่าอะไรครับ
โจทย์ก็คือ have got what it takes คุณสามารถจะเลือกอะไรก็ได้ที่หรูและดูแพง แต่งออกมาให้มันดู ว้าว
กติกานะครับ พวกคุณได้ถูกแบ่งเป็น 4 กลุ่ม มีเวลาทำ master class 3 นาที พอเสร็จ 3 นาทีแล้ว พวกคุณต้องขึ้นมาให้คุณโอกับคุณหมอของขวัญตัดสินว่าใครถูกใจที่สุด และคนที่ถูกใจที่สุดคือผู้ชนะใน master class นี้ครับ ถ้าเข้าใจโจทย์แล้วเชิญไปเตรียมตัวครับ
ไม่น่ายากเพราะว่าเป็นคนชอบ mix and match อยู่แล้ว เป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้ว
โอเคครับ นี่คือทีมแรกนะครับ Luxury
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าชุด luxury มันจะต้องเรียบหรูอะค่ะ พอหนูเห็นชุดนี้แบบว่า มันดู funny มากกว่า
อ๋อ โอเค Luxury
พวกคุณมีเวลา 3 นาที พร้อมยังฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วจับเวลาเลยครับ
คือตอนแรกในหัวขอแบบคุมโทนดีกว่ากระเป๋าก็อาจจะแบบขอแบบสีแบบอ่อนกว่าชุด
ตอนนั้นมี3 นาทีคือฮาน่าไม่ได้สนใจทัพทิมเลยว่าเขาจะไปเลือกอะไรอย่างเงี้ยโฟกัสที่ของตัวเองมากกว่า
1 นาทีผ่านไปครับ
ใจเย็นลูก เดี๋ยวตกบันได
เราได้ชุดสีชมพูแบบนี้ใช่ไหมคะ ไหนๆฉันจะ fun แล้วฉันก็เนี่ยค่ะ เลือกโมชิโน่ใบสีเหลือง
แล้วก็ลงมาข้างล่างเพื่อที่จะเลือกเครื่องประดับ ก็เลือกแบบดูแหวนเพชรแล้วก็ดูเป็นนาฬิกาค่ะ
30 วิสุดท้าย
หนูก็เดินไปชี้ๆหนูจะเอาอันนี้อันนี้อันนี้สรุปคือเขาแกะมาไม่ทัน หนูก็ได้แค่แหวนรูปช้างค่ะ เนี่ยมีเพชรปักตรงนี้น่าจะดูมีความเป็น luxury
หมดเวลาครับ
วันนี้เหรอ วันนี้หนูหยิบ Lady Dior ค่ะ แล้วก็เป็นแหวนเพชร
คุณโอครับทัพทีมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คิดว่าเลือกกระเป๋ามาสีก็ค่อนข้างไปได้กับชุดของเขาอะค่ะคือมันก็ไปในทางที่โทนเดียวกัน
ครับ ฮาน่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็น่ารักดีนะคะ พอชุดด้วยความที่มันค่อนข้าง fun ก็เลยเลือกที่เอากระเป๋าของ Moschino รุ่นที่เป็น SpongeBob มา match กับแว่นตาดำก็ดูเข้ากันไปดี
ครับ
มีความขัดแต่ก็มีความน่ารักอยู่
คุณหมอครับ คนไหนถูกใจคุณมากที่สุด
ถ้าหมอเลือกหมอจะเลือกคนที่ฉีกฉันแน่ฉันเปรี้ยวฉันกล้า หมอเลือกคุณฮาน่าค่ะ
ครับ ฮาน่าครับดีใจด้วยนะครับ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
นี่กลุ่มที่2นะครับกลุ่ม
ค่ะ
working นะครับ
น้องเพลงขวัญกับน้องเทียเนาะสวัสดีค่ะ
ใช่แล้วครับพร้อมหรือยัง พร้อมไหมพร้อมเลยก็จับเวลาครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ไป
ก็คือได้คอนเซปต์ working คู่กับเทีย ก็คิดว่าไม่ยากนะ เพราะว่าแบบ working มันน่าจะแบบเรียบหรูดูแพง
คือเลือกต้องให้แมทกับชุดด้วยแล้วก็
คือมันจะต้องดูดีมีสไตล์ มันต้องเข้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องดูแล้วแบบว้าวอะ
เทียได้เลือก Celine กระเป๋าใบนี้ เพราะว่าเทียคิดว่ามันเข้ากับชุดของเทียแล้ว
30 วิผ่านไปนะครับ
จะเดินไปดูกระเป๋าก่อน คือไม่ได้ตั้งใจดูราคานะคะ ก็คือแบบหยิบแล้วใส่อันไหนโอเคกับเราอะไรอย่างนี้
10 วิสุดท้ายครับผม 5 4 3 2 และหมดเวลาครับ ครับ หน้าที่คุณแล้วครับคุณหมอ
Working แบบเนี้ย Birkin ใบเดียวเอาอยู่ หมอเลือกน้องเพียงขวัญ
ยินดีนะครับเพลงขวัญ
มันเหมือนเขาแบบ เขาเลือกคนที่เลือกกระเป๋าที่แพงที่สุด ก็เข้าใจอะเป็นร้านของเขาเนอะ
โอ้โหใบสวยสุดคือใบแพงสุดหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ ใบสวยสุดเนี่ยคือใบที่แมทช์กับเขามากที่สุด
นี่คือกลุ่มที่ 3 นะครับ มีฟ้า จูลี่ และบอสซัม
Day dress เป็นชุดกลางวัน
จับเวลาครับ ไปเลยฮะ <laughs>
ก็
ชุด day dress คิดไว้ว่าแบบ มีแว่นอยากไปเที่ยวกลางวันอะไรอย่างเงี้ย
1 นาทีสุดท้ายครับผม
เอาเป็นกำไลอันนี้ก็ได้ค่ะสีเทาเนี่ย ว้ายไม่ได้เหรอ
ขออันเนี้ยค่ะอันข้างหน้าสุดเลยค่ะที่เขาบอกว่าใบเนี้ย1.8 ล้าน 1.8 ล้านแล้วก็อันนี้อีกล้านกว่าบาท คือแบบโอ้ย
10 วิสุดท้ายครับ 5 4 3 2 และหมดเวลาครับ
ของน้องจูลี่นี่ก็ดูดีค่ะ ดูแบบ casual แต่ว่าชิคๆหน่อย ของน้องฟ้าโอแอบติดตรงสร้อยข้อมือนิดนึงเหมือนกันอะรู้สึกว่ามันฉีกไป ของ Blossom เนี่ยค่ะโอคิดว่า accessory เหมาะสมแต่กระเป๋ามันยังดูแบบมันได้ดีกว่านี้
บลอสซัมกระเป๋าข้างล่างมีเป็นร้อยทำไมหนูถือใบนี้
ก็เห็นว่ามันเป็น day dress อันนี้มันใส่ของง่ายดี
มันไม่ถูกต้องค่ะน้องมันมีสิ่งที่ใส่ของง่ายเหมือนกัน
กระเป๋าถูกไปนะคะมีแบบหลายใบมากทำไมน้องเลือกใบนี้พี่งงมากอะไรเงี้ยช็อกมันโดนตบหน้า พีคมาก
คือหมู่มวลแมกไม้ Hermès 300 ใบนะคะกี่ร้อยล้านไม่รู้ มีเด็กเลือก Garden Party 36 Canvas ปี 1964 คืออะไร
เก่าไม่ได้แปลว่าเชยไม่ได้แปลว่าแย่
1964 อ่ะจบนะ
คุณหมอครับเช่นเคยฮะเลือกเลยเลือกใครฮะ จูลี่ครับยินดีนะครับจูลี่
เพราะ ว่าเขา match white gold นาฬิกากับ Palladium Hardware ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นยินดีนะครับจูลี่
การที่จูลี่แต่งนั้นนี่ส่วนตัวคือนี่ไม่แต่งแน่ๆมันดูมีอายุมากๆ
ครับและนี่คือทีมสุดท้ายนะครับ Party Night Out ครับ
หนูได้ลุค Party Night Out ค่ะ เฮ้ยพี่มันเอาจริงๆชุดนี้มันก็เข้าวัดได้ไหม
เอาจับเวลาครับ
จับเวลาเลยค่ะ น้องใจเย็นน้องใจเย็น
ถ้าเกิดเป็นปาร์ตี้หรืออะไรอะต้องกระเป๋าเล็กๆ แล้วก็ต้องใช้เป็นเนี้ยคลัช
หนูหันไปเล็งใบสีดำวิ่งไปปุ๊บพี่เกดวิ่งสวนไปปุ๊บหนูรู้เลยปั๊บ จบแล้ว
พี่เกดน้องเล็งใบนั้น
Sorry not sorry วาเลนติโนนะคะ <laughs> อยู่ตรงห่างตาค่ะ
ลงล่างลงล่าง
30 วิผ่านไป
คือเวลามันเร็วมากๆหนูบอกพี่ใบนี้พี่นาฬิกาเรือนนี้
นาฬิกาใส่ข้างนี้ใช่ไหมคะ
หนูขอตั้งหู3 นาทีอะแต่งตัว
10 วิครับผม 5 4 3 2 และหมดเวลาครับ น้องมิ้นเหรอครับ
Party Night Out คุณหมอใส่ไหมคะถ้าเป็น
ไม่ค่ะ
Party Night Out มันเป็นธีม แต่ว่าของน้องเข้ามาเหมือนกับว่าจะไปเดินห้าง
จริงๆอ่ะจะเลือกคนนี้เลยนะ ถ้าไม่มีไอ้ rose gold อันเนี้ย คือใช่มัน match กับไอ้นี่ แต่มันไม่ match กับทุกอย่างเลยอะ
Taste หนูไม่ได้ห่วยนะ
ส่วนน้องเกรซนะคะ ตัวข้อมือเนี่ย มันมีสตั๊ดเหมือนตัวคลัชวาเลนติโนฉะนั้นพี่เลือกน้องเกรซค่ะ
น้องเกรซยินดีด้วยครับ
มันเลิศตรงนี้จริงๆ แบบทีมพี่คริสมาแบบ3คน
โจทย์วันนี้ของเราคือสวยหรูและดูแพง มันก็จะต้องดูแพง
แล้วใครดูแพงที่สุดครับ
คนที่แพงที่สุดสวยหรูแล้ว perfect ที่สุด หมอให้น้อง จูลี่
ยินดีน้องจูลี่ด้วยครับ
เออ <laughs> ออกจากห้องดำแล้วชนะเลยนะจ๊ะ
สำหรับผู้ที่ชนะใน master class เนี่ยครับของขวัญคือ
คือจริงๆแล้วน้องจูลี่เนี่ยสวยมากอยู่แล้ว
ครับ
แต่ขาเนี่ยผิดไม่ถูกต้อง ฉะนั้นเนี่ย ของขวัญคลินิกก็เลยจะมอบ cash voucher
ครับ
ให้น้องเนี่ย 100,000 บาทนะคะ
ครับ
ของรางวัลคือแบบ <laughs> อยากได้มานานแล้วดีใจมากเลยได้ทำขาสักที
แล้วก็บุฟเฟ่1 ปีไม่อั้นทำอะไรก็ได้ หมอให้ทุกคนเลย ค่ะมูลค่า 150,000 บาท รวมมูลค่าของรางวัลทั้งหมดก็ 1,650,000 บาท
master class ก็จบลงแล้วนะครับ พวกคุณมีอะไรที่รออยู่นะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณครับ